สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับแล้วก็เชียร์มาซาใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมาสรุปเกี่ยวกับประเด็นของสโมสรแมนยูเรานะครับเรื่องแรกกันเลยนะฮะก็เป็นเรื่องของเมสันเมาท์ที่ร้อนแรงแบบต่อเนื่องนะครับล่าสุด MEN นะครับสื่อท้องถิ่นเนี่ยก็ได้มีการระบุนะครับว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับการตั้งราคาค่าตัวของเมสันเมาท์กับทาง chelsea ซึ่งมีการตั้งราคาไว้สูงจนเกินไปนะครับแมนยูยื่นไปแล้ว3รอบครับก็คือ40 50 แล้วก็55ล้านปอนด์แต่ว่า chelsea เนี่ยต้องการ65ล้านปอนด์ทำให้ทางจอห์นเมอร์เทอร์ก็ตอนนี้บึนเป็นอย่างมากนะครับก็คือเจองานหนักแหละแล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์มองว่า chelsea เนี่ยพยายามที่จะใช้เรื่องของข้อมูลเนี่ยให้สื่อเนี่ยรายงานนะครับรายงานเป็นแบบรายงานในทิศทางแบบว่ากดดันแมนยูหรือเปล่าหรือเป็นการเล่นข่าวในเชิงที่ chelsea เนี่ยได้เปรียบอะไรทำนองนั้นนะครับทำให้แมนยูเนี่ยเสียเปรียบอาจจะมองแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะซึ่ง chelsea เนี่ยแน่นอนครับว่ามีการประเมินค่าตัวสูงจนเกินไปแมนยูมองว่าเมสันเมาท์เนี่ยสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยไม่น่าจะสูงขนาดนั้นนะครับแมนยูเองก็อยู่ในที่นั่งลำบากครับทางจอห์นเมอร์เทอร์เองก็ปวดหัวเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับงบประมาณภายในสโมสรเนี่ยมันก็มีไม่มากเมสันเมาท์ก็แพงเกินไปนะครับเมอร์เทอร์เองก็ตอนนี้เหมือนกับโดนมัดมือนะฮะจะไปทางไหนทางหนึ่งก็ยากลำบากจะถอยลงมาก็ต้องไปเจรจากับดีลใหม่เพิ่มเติมอีกนะครับจะเดินดีลของเมสันเมาท์ราคาก็แรงจะจ่ายก็จ่ายไม่ได้เพราะว่าค่าตัวเม็ดเงินของทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยมีจำกัดนะครับมันมีโอกาสไปได้นะฮะที่ทางเอริกเทนฮากถึงแม้ว่าจะชอบเมสันเมาท์ก็จริงครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆอาจจะมีการตัดสินใจถอนตัวนะครับแล้วก็ว่ากันว่าทางแมนยูเนี่ยมีการเล็งเป้าหมายสำรองกันเอาไว้แล้วราวๆ4รายนะครับโดย4รายดังกล่าวเนี่ยมันเป็นแผนการที่เทนฮากแล้วก็ทีมงานเนี่ยวางกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนรวมไปถึงในดีลของเมสันเมาท์ด้วยนะครับซึ่งมาเราติดตามกันว่ามีใครบ้างนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่ามีใครนะแต่ว่าแมนยูมีแผนสำรองอย่างแน่นอนนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นจาก MEN ก่อนนะครับส่วนข้อมูลอีกที่หนึ่งครับที่มีการรายงานกันออกมาครับก็คือ The Times มีการระบุว่าทีมงานของแมนยูเนี่ยเริ่มกลับไปคิดใหม่อีกรอบครับแล้วก็มองว่ากำลังถูกปฏิบัติแบบ2มาตรฐานจาก chelsea นะครับซึ่งเหตุผลสำคัญที่แมนยูมองแบบนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยไปมองดีลของมาติโอโควาซิชที่ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในราคาอยู่เพียงแค่ 30 กว่าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับซึ่งในการเจรจาดังกล่าวเนี่ยมันก็รวดเร็วไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับแตกต่างจากกรณีของเมสันเมาท์ที่ใช้เวลาในการเจรจาเนี่ยหลายเดือนแล้วนะฮะแล้วก็มีการบิดไปถึง3รอบแล้วนะครับแมนยูก็รู้สึกน้อยใจแหละว่าพอมันมีคำว่า Manchester United เนี่ยเข้าไปเจรจาแต่ละนักเตะที่แมนยูต้องการเนี่ยมักจะโดนบรรดาทีมเหล่านั้นที่เป็นเจ้าของสัญญาเนี่ยโกงราคาเม็ดเงินเป็นประจำหรือว่าอารมณ์ประมาณว่าถูกรีดไถเกี่ยวกับเม็ดเงินโกงราคาเม็ดเงินเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยราคามันไม่น่าจะแรงขนาดนั้นนี่คือทางฝั่งแมนยูเรามองนะแมนยูเราเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ควรที่จะเป็นราคาในระดับ65ล้านปอนด์เพราะว่าสัญญาของเมสันเมาท์เนี่ยมันก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับทีนี้มันก็มีการโต้เถียงกันในสังคมออนไลน์นะครับมีทั้งเห็นด้วยที่ควรยื่นแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะมีการคอมเมนต์ในทิศทางแบบว่าไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วนะฮะแล้วก็อยากให้ทางสโมสรเนี่ยถอนตัวจากดีลของเมสันเมาท์ไปสนใจนักเตะรายอื่นมากกว่าที่ราคาแมนยูจ่ายไหวแล้วก็เป็นนักเตะที่เหมาะสมกับทางสโมสรมันก็ยังมีอีกมากมายนะครับจุดนี้ก็เป็นการโต้เถียงกันในสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนทางนักเตะเองก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ก็จะเป็นการย้ายแบบฟรีในช่วงปีหน้าเลยนะครับก็นี่คือมุมมองทางแมนยูด้วยนะครับส่วนข้อมูลจากโรมาโน่ครับโรมาโน่กล่าวว่าทางสโมสร Manchester United เนี่ยยังไม่ล้มเลิกการเจรจาต่อรองหรือว่ายุติเรื่องนี้นะครับโดยที่แมนยูเนี่ยยังยึดเรื่องของมูลค่าค่าตัวอยู่ที่55ล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะไม่ขอปรับปรุงข้อเสนอตามที่ chelsea ต้องการอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งทางแมนยูเนี่ยมองว่า55ล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นราคาที่จำนวนเงินที่ดีมากพอแล้วนะครับแล้วก็สามารถทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจบลงได้แบบ 100% นะฮะแล้วก็แมนยูจะไม่จ่ายเยอะจนเกินไปสำหรับนักเตะที่มีสัญญาเหลือเพียงแค่1ปีเท่านั้นนะครับนี่ก็คือทางฝั่งของแมนยูที่มีการยืนกรานแล้วก็มีการกำหนดกรอบเวลาอย่างชัดเจนซึ่งถ้าเกิด chelsea ยังยืนยันว่าต้อง65ล้านปอนด์เท่านั้นแมนยูก็จะล้มเลิกเกี่ยวกับข้อเสนอดังกล่าวทันทีแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปหาเป้าหมายอื่นที่เล็งกันเอาไว้เป็นตัวเลือกอื่นทันทีนะครับเข้ามาทดแทนนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลจากโรมาโน่ด้วยแล้วก็เป้าหมายที่มีการเล่นข่าวกันออกมาในช่วงนี้โดยทำบอกว่าน่าจะเป็นมอยเซส คาเซโดครับหลังจากที่มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยลดให้ความสนใจหรืออาจจะมีการเลิกสนใจเมสันเมาท์ไปเนี่ยแมนยูก็เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอคว้าตัวมอยเซส คาเซโดเช่นเดียวกันราคาของคาเซโดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ80ล้านปอนด์นะครับซึ่งมากกว่าทางฝั่งของเมสันเมาท์อย่างชัดเจนเมสันเมาท์เนี่ยอยู่ที่65ล้านปอนด์ที่ chelsea ต้องการนะครับแต่เป้าหมายนี้เป็นเป้าหมายที่ ทาง chelsea ก็มีความสนใจเช่นเดียวกันด้วย ว่ากันว่าแมนยูมีการพูดคุยเบื้องต้นกับตัวแทนของคาเซโดไปแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็มีการเจรจากับทางเมสันเมาท์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เป็นการเผื่อกันเอาไว้นะฮะในแง่ที่เมสันเมาท์ไม่ได้นะครับส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าแมนยูยังไม่ได้ตัดทิ้งนะฮะแมนยูก็จะมีการดำเนินการพร้อมๆกับตำแหน่งของกองกลางนี่แหละเพียงแต่ว่าเอาทีละดีลไปก่อนพอกองกลางเสร็จปุ๊บกองหน้าจะมาอย่างแน่นอนครับอย่างน้อยๆซัมเมอร์นี้ต้องได้2รายครับและก็เป็น2ตำแหน่งก็คือกองกลางแล้วก็ศูนย์หน้านั่นเองนะฮะที่เป็นเป้าหมายหลักสุดนะครับเทนฮากเองก็เริ่มที่จะมีความคิดที่ตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายตำแหน่งพื้นที่แดนกลางเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเทนฮากจะชอบเมสันเมาท์มากแค่ไหนก็ตามครับแต่ก็ต้องคำนึงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพรวมไปถึงไม่ควรจ่ายเม็ดเงินที่แพงจนเกินไปสำหรับนักเตะเพียงคนคนเดียวนะครับเพราะว่างบประมาณมันจำกัดไงก็ต้องคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแถมทั้งโรมาโน่บอกว่าแมนยูเนี่ยชื่นชอบมอยเซสคาเซโดมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีผู้ติดต่อเข้ามาในช่วงหลายเดือนก่อนตอนนี้ chelsea ก็ต้องการเช่นเดียวกันแล้วก็ดูเหมือนว่าทาง chelsea เนี่ยมีโอกาสได้มากกว่าทีมอื่นๆนะครับข้อตกลงมันไปไกลแล้วสำหรับ chelsea กับทางมอยเซสคาเซโดเพราะฉะนั้นทางแมนยูเนี่ยถ้าเกิดต้องการต้องเร่งหน่อยเกี่ยวกับเป้าหมายรายนี้นะฮะเบนเจคอบครับมีการตั้งข้อสงสัยครับว่าที่ทาง chelsea เนี่ยมีการโกงราคาค่าตัวเมสันเมาท์ในระดับ 65-70 ล้านปอนด์เนี่ยเนื่องจากว่าทาง chelsea เนี่ยจะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อมอยเซสคาเซโดหรือเปล่านะครับพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมามีการตั้งข้อสงสัยแบบนี้ออกมาแฟนผีส่วนใหญ่ก็มีการแบบฉุกคิดนะครับว่ามันเป็นแผนของทาง chelsea อย่างชัดเจนหรือเปล่านะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย chelsea สามารถปล่อยเมสันเมาท์ในราคาที่ลงมามากกว่านี้ก็ได้เพียงแต่ว่าที่สำคัญก็คือเขาต้องการเม็ดเงินจากส่วนของเมสันเมาท์นี่แหละ65ล้านปอนด์นี่แหละ70ล้านปอนด์นี่แหละไปสานต่อกับสิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าคาเซโดเนี่ย80ล้านและถ้าเกิดเขาได้เงินจากแมนยู65ล้าน70ล้านจากการขายเมสันเมาท์เนี่ยเขาก็เพียงแต่เพิ่มมูลค่าอีกแค่10-15ล้านก็ได้คาเซโดตามที่พวกเขาต้องการแล้วทีเนี้ยแฟนผีก็กวนๆนะฮะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการแบบสนับสนุนให้งั้นไม่เอาเมสันเมาท์ไปซื้อคาเซโดแทนเลยทุ่มซื้อคาเซโดไปเลย80ล้านเอาแบบนั้นเลยไหมนะครับหรือถ้าเกิดจะเอาเมสันเมาท์จริงๆก็อย่าไปยอมครับขอในราคา55ล้านปอนด์นี่แหละถือว่านี่คือจุดสุดท้ายที่แมนยูยื่นให้แล้วแฟนผีบางส่วนเนี่ยหรือหลายส่วนแหละนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่ามันคือแบบเป็นอะไรที่มึนสุดๆนะครับแล้วก็ซับซ้อนสุดๆเลยในช่วงนี้นะครับที่มันจะเป็นการสนับสนุน chelsea ในส่วนที่ทางหนึ่งด้วยนะฮะในการซื้อนักเตะรายใหม่ของพวกเขานะครับก็เลยแบบอาจจะมองในทิศทางแบบว่า ไม่อยากให้แมนยูไปจ่ายเยอะนะฮะถ้าจะเอาจริงๆเมสันเมาท์จริงๆนะไม่อยากให้ไปจ่ายเยอะหรืออย่างที่บอกกันไปก็คือเอาไคเซโดแม่งเลยจบๆอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วนอกจากนั้นครับยังมีเป้าหมายอื่นๆที่มิลเลอร์เคาะกันออกมาครับก็คืออันเดร ราบิโอนะครับที่แมนยูเคยเป็นข่าวมาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถูกไหมฮะก็ตอนนี้โอกาสก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับแต่ว่านักเตะก็ได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่กับทางยูเว่ไปแล้วแหละนะฮะอยู่ที่แมนยูแหละว่าจะกลับไปสนใจอีกครั้งไหมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่เป็นข่าวก็คือไรอัน กราเฟนเบิร์กนะครับมิดฟิลด์ที่เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาก่อนหน้านั้นนะครับที่อาแจกนะฮะซึ่งตอนนี้ทางนักเตะเองก็เหมือนกับจะมีความสนใจในเรื่องของการย้ายทีมด้วยนะครับแล้วก็เป็นข่าวกับ Liverpool รวมมาถึงแมนยูเราอาจจะไม่หนักนะแต่ว่าก็ยังมีข่าวอยู่บ้างนะครับรายต่อมาครับก็คือชัวเปลินยานักเตะรายนี้อาจจะเป็นมิดฟิลด์แบบสไตล์แบบคาเซมิโร่นะครับผลงานดีผลงานส่วนตัวดีกับทางฟูลแลมนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของทางฟูลแลมด้วยในพื้นที่แดนกลางนะครับซึ่งก็มีข่าวกับหลายๆทีมในอังกฤษเหมือนกันนะครับเพราะว่าผลงานจากซีซั่นก่อนเนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับหลายๆทีมบิ๊กทีมในยุโรปมากมายนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวกับแมนยูมาอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นี่คือตัวเลือกที่มิลเลอร์เคาะกันออกมาเนาะว่ามีใครบ้างนะครับแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้มุมมองของฝั่ง MEN กันบ้างครับสื่อท้องถิ่นเนี่ยก็มีการคอมเมนต์นะฮะว่าแมนยูเนี่ยไม่ควรที่จะไปตามเกม chelsea มากจนเกินไปนะฮะหรือว่าไปยืดเยื้อดีลของเมสันเมาท์เยอะจนเกินไปซึ่งมันจะทำให้ดีลเนี้ยมันคล้ายๆกับดีลของเฟรงกี้เดยองนั่นเองที่แมนยูเคยทำมาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วก็เสียเวลาแล้วก็เกือบที่จะไม่ได้ใครแต่ยังดีที่ไปติดต่อได้ในช่วงท้ายๆของตลาดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะครับพอรู้ว่าสู้ไม่ไหวก็เตรียมถอยไปเลยแล้วก็ไปเปลี่ยนเป้าหมายสนใจเป้าหมายอื่นดีกว่าที่เราพร้อมสู้ไหวนักเตะพร้อมย้ายมาแล้วก็มีประสิทธิภาพอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ไปสนใจนักเตะเหล่านั้นมากกว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับคือไม่ได้หมายความว่าไม่อยากให้แมนยูซื้อเมสันเมาท์นะก็สนับสนุนเทนฮากต้องการก็หนุนทีมเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันยืดเยื้อเกินไปเนี่ยแล้วก็มันกินเวลามากจนเกินไปเนี่ยผมมองว่าเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆคุณก็ต้องลุยให้มันสุดแหละนะครับต้องเจรจาให้มันได้แหละนะก็นี่คือมุมมองของทาง MEN แล้วก็ส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะถ้ามันเกิดยืดเยื้อเนี่ยก็ควรที่จะถอยดีกว่านะครับขณะเดียวกันครับไบเอิร์นมิวนิกก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะตามรายงานจาก Daily Mail นะครับแล้วก็มีอีกหลายทีมชั้นนำในยุโรปที่กำลังติดตามสถานการณ์ของเมสันเมาท์อย่างใกล้ชิดในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดเมสันเมาท์ไม่ได้ย้ายไปแมนยูแล้วก็เลือกย้ายในช่วงปีหน้าหลายทีมในยุโรปก็จะมีการร่วมวงแย่งชิงด้วยนะครับปีหน้าจะไม่ใช่แมนยูทีมเดียวแล้วจะเป็นหลายทีมที่สนใจเพราะว่าเป็นนักเตะฟรีเอเย่นละสามารถเซ็นได้แบบฟรีๆนะครับเมสันเมาท์เองก็ สามารถเซ็นล่วงหน้ากับทีมใดก็ได้ในช่วงปีหน้านะฮะซึ่งความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าโทมัส ทูเคิลเนี่ยก็เป็นคนที่เคยร่วมงานกับเมสันเมาท์มาก่อนนะครับก็ข้อมูลประมาณนี้ส่วนทางฝั่งของกาตาร์ถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการดึงตัวเมสันเมาท์ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยนะฮะจะเป็นผู้นำในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูก็ตามเท่ากับว่าตอนนี้แมนยูก็ใช้เงินเดิมจากกระเป๋าของเกลเซอร์อยู่นะครับเกลเซอร์ก็ต้องจ่ายไปก่อนนะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับที่ทำไมตอนนี้แมนยูมีงบประมาณที่จำกัดแล้วก็เหมือนกับว่าแต่ละดีลเนี่ยมันคืบหน้าค่อนข้างช้านะฮะเพราะว่าเกลเซอร์เองเขาก็กำลังคิดหลายๆด้านนะฮะก็ประมาณนี้ฮะทางฝั่งของนาชีกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะแล้วก็เรื่องของการเทคโอเวอร์โดยตรงเนี่ยนะครับโรมาโน่บอกว่าทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยมีความมั่นใจว่าสามารถช่วยให้สโมสรแมนยูเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแบบเรื่อยๆหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับซึ่งทางฝั่งของกาตาร์ก็เชื่อมั่นนะครับว่าข้อเสนอดังกล่าวราคาที่เขายื่นให้เนี่ยเป็นราคาที่ดีต่อทางเกลเซอร์แล้วก็ต่อทางสโมสรอีกด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเตรียมทีมนะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะมีการถึงกำหนดการที่นักเตะเนี่ยจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งที่สนามซ้อมคาริงตันและหรือว่าทางสโมสรนั่นเองก็ประมาณวันที่3เดือนหน้านะครับโดยที่ทางเทนฮากเนี่ยก็เตรียมที่จะจัดสัปดาห์แรกที่มีการลงซ้อมแบบเข้มข้นนะครับถ้าเกิดเราจำกันได้เนี่ยในช่วงซีซั่นแรกของทางเทนฮากเนี่ยสัปดาห์แรกของเทนฮากเนี่ยก็จัดหนักเลยนะฮะให้นักเตะทั้งวิดพื้นทำกิจกรรมเกี่ยวกับฟิตเนสอื่นๆเพื่อเป็นการเรียกสภาพร่างกายหรือว่าเป็นการเค้นเรื่องของความฟิตให้กลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะโหดมากๆครับตามรายงานจากเดอะซันนะที่เขามีการเปิดเผยกันออกมาฮะว่าโปรแกรมการซ้อมเนี่ยเทนฮากเตรียมไว้แล้วนะฮะแล้วก็จะต้องเจอหนักกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนข้อมูลเกี่ยวกับอันเดรโอนาน่าครับมีการระบุกันออกมาจากสื่ออิตาลีครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยกำลังเจรจาคืบหน้าแล้วก็มีโอกาสคว้าตัวอันเดรโอนาผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานเข้ามาร่วมทีมในราคาอยู่เพียงแค่43ล้านปอนด์นะครับซึ่งทางอินเตอร์มิลานก็พร้อมที่จะปล่อยผู้รักษาประตูรายนี้อย่างที่เราทราบกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอันเดรโอนาไม่สามารถลงตัวกับทางแมนยูได้ก็ยังมีเป้าหมายอื่นๆอย่างเดียโก้คอสตานะครับดาวิดรายานี่แหละที่แมนยูก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับโรมาโน่บอกว่าแมนยูเนี่ยยังต้องมีการแก้ไขเกี่ยวกับสถานการณ์ของดาวิดรายาก่อนนะครับก่อนที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับโอนาน่านั่นเองพวกเขาเนี่ยยืนยันความสนใจในตัวของโอนาน่ากับทางเอเย่นของโอนาน่าไปแล้วนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยถามถึงเงื่อนไขข้อตกลงเม็ดเงินที่อินเตอร์มิลานต้องการนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปน่าจะประมาณ40ไม่เกิน55ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับแมนยูเนี่ยยังชื่นชอบในรายของเดียโก้คอสตาเหมือนกันแต่ว่าราคาค่าตัวมันแพงเกินไปแล้วก็พวกเขาเนี่ยยังคงเข้าหาผู้รักษาประตู รายใหม่ในกรณีที่เดวิด เดคาเนี่ยย้ายออกจากทีมนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเดคายังคงรอแมนยูแจ้งการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายให้รับทราบกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับแล้วก็ทางมิลเลอร์ก็ได้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าทางสโมสรได้มีการยื่นคำขาดให้กับเดวิด เดคาแล้วนะครับเรื่องของการต่อสัญญาโดยการลดเม็ดเงินค่าเหนื่อยลงนะครับซึ่งต้องรอดูที่เดวิด เดคาด้วยว่าจะตอบรับไหมถ้าเกิดยังไม่ตอบรับอีกพวกเขาก็คือทางสโมสรเตรียมที่จะซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่ทันทีนะครับโดยที่ก็ต้องทำใจว่าเดวิด เดคาเนี่ยก็ต้องแยกทางกับทางสโมสรไปนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือข้อมูลเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับปิดท้ายกันครับเรื่องของลิซานโดร มาร์ติเนสครับก็กลับมาลงซ้อมกันแล้วนะฮะซึ่งเป็นการซ้อมเดี่ยวนะครับเรียกความฟิตหลังจากที่เจ็บไปในช่วงท้ายๆของซีซั่นนะครับแล้วก็นักเตะอีกหลายคนนะของทางแมนยูทั้งตัวหลักแล้วก็ตัวสำรองที่ไม่ได้รับใช้ทีมชาติเนี่ยนะฮะก็เริ่มที่จะมีการฝึกซ้อมด้วยตัวของพวกเขาเองละนะครับเป็นการฝึกซ้อมเบื้องต้นก่อนที่จะมารายงานตัวกับทางสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นข่าวดีของฝั่งแมนยูกันนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับปรุงสโมสรปรับปรุงสนามซ้อมปรับปรุงเกี่ยวกับสนามการแข่งขันเนี่ยต้องพับโปรเจกต์ไว้ก่อนนะครับตามรายงานจาก MEN นะคือแมนยูเนี่ยทำสัญญาว่าจ้างแหละแล้วก็มีการทำเรื่องของโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วว่าจะปรับปรุงส่วนไหนของสนามซ้อมสนามการแข่งขันจะมีการนำเทคโนโลยีส่วนไหนเข้ามานู่นนี่นั่นนะครับคือแมนยูเตรียมพร้อมหมดแล้วมีโปรเจกต์มีแบบแผนมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่แมนยูยังไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าการที่จะทำได้เนี่ยมันต้องทำให้เจ้าของสโมสรเนี่ยชัดเจนก่อนนะครับถ้าเกิดแบบทำในตอนเนี้ยเกรลเซอร์ยังอยู่แล้วก็ถ้าเกิดเกรลเซอร์ไปล่ะแล้วกลุ่มทุนรายใหม่เข้ามาแล้วเขาไม่เห็นด้วยล่ะมันก็จะเป็นแบบโปรเจกต์ที่ครึ่งๆกลางนะฮะแล้วก็อาจจะหยุดกลางคันได้เพราะฉะนั้นรอทำทีเดียวดีกว่าให้มันแบบมีความชัดเจนเกี่ยวกับเจ้าของทีมนะฮะทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายดีนะที่โปรเจกต์เรื่องของการปรับปรุงสนามเนี่ยหรือยังไม่ได้แบบเริ่มทำเนี่ยเพราะว่าความชัดเจนของเจ้าของทีมคนใหม่มันต้องเกิดขึ้นก่อนนะครับขณะเดียวกันครับเมสันกรีนวูดครับก็มีรายงานกันออกมาจากเดอะซันฮะสื่อจอมแฉมีการระบุว่าตอนนี้เมสันกรีนวูดกำลังหาที่พักใหม่นะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงการโดนปล่อยตัวด้วยนะครับตอนนี้ก็มีทีมอย่างยูเวนตุสอินเตอร์มิลานเอซีมิลานทีมดังจากลีกอิตาลีเนี่ยก็สนใจยืมตัวแนวรุกรายนี้อยู่นะครับนะก็เป็นข่าวเชื่อมโยงบางๆที่เอามาให้รับฟังกันทิ้งท้ายกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ